หนังโป๊นางเอกหัวนมชมพู ของจริงหัวนมคล้ำทำเอาเสียความมั่นใจเลย
มันไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะน้องตัง
ค่ะ
อีกอันนึงที่มีความเชื่อมากก็คือเรื่องแคม หัวนมสีคล้ำนิดนึงมันไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะน้องตัง
ค่ะ
นะก็สวยเป็นแบบฉบับของเขาไม่งั้นคนผิวที่คล้ำนิดนึงก็ถือว่าผิวปกติหมดนะคะจริงและไม่อีกอันนึงที่มีความเชื่อมากก็คือเรื่องแคมนะคะ
เออ อืม
ซึ่งก็มีศัลยกรรมตกแต่งแคมเล็กไปเลยแต่ในความเห็นของหมอสูเนี่ยแคมเล็กแคมใหญ่ไม่ได้สำคัญเลยเพราะสวยเป็นแบบ
ค่ะ
เจ้าตัวนะคะ
อืม
และแคมเล็กใหญ่ดีด้วยซ้ำไปน้องต่างเพราะแคมเล็กมีเส้นประสาทมาเลี้ยง นะคะการมีเพศสัมพันธ์ก็จะมีความสุขมากขึ้นรวมถึงมีน้ำหล่อลื่นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่มักจะมีความเข้าใจผิดเพราะไปดูเนี่ยค่ะโอ้โหหนังพรนี่แคม
มันต้องอลังการ
มองไม่เห็นเลยแล้ว
<chuckles>
คืออันนั้นใหญ่จริงแต่แคมเล็กนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจงเชื่อค่ะจงเชื่อมั่นในตัวเราว่าเรามีของดี
อา อืม
นะคะและเราสวยตามแบบฉบับของเรานะคะ
ค่ะอา
รักคืออะไร